สืบนครบาลรวบโอ๊ตน้องอีเติ่งจำหน่ายอาวุธปืนเถื่อนผ่านโลกโซเชียล หัวใสซุกในกล่องขนมปี๊บ พบสติ๊กเกอร์ระบุน้องอีเติ่งขนมปี๊บซ่อนปืน สืบนครบาลรวบโอ๊ตน้องอีเติ่งส่งปืนเถื่อนขายหัวใสขยายผลจากคดีสืบนครบาลจับกุมผู้ต้องหาพันกระบอกขายทางออนไลน์ก่อนหน้านี้มีวิธีซุกซ่อนตบตาตำรวจสุดล้ำในกล่องขนมปี๊บผู้ต้องหาปากแข็งว่า มาส่งขนมปี๊บตรวจค้นพบอาวุธปืนเถื่อนไทยประดิษฐ์2กระบอกในกล่องขนมปี๊บ จนต่อหลักฐานจึงอ้างว่า ทำทั้งหมู่บ้าน ส่งออกทั่วประเทศ ประหนึ่งสินค้าโอท็อปต้นตอปืนเถื่อนทั่วไทย เมื่อวันที่ 5 มกราคม 2568 เวลาประมาณ 15:30 น.พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรี ธีรเดช ธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลสั่งการให้พันตำรวจตรีธันพีรสิทธิ์จุลพิภพสารวัตรกองกำกับการสืบสวนสอบสวน 3 กองบังคับการสืบสวนสอบสวนบชน.พร้อมกับเจ้าหน้าที่สืบสวนนครบาลร่วมกันสืบสวนขยายผลติดตามจับกุมนายณภัทรกร หรือโอ๊ตน้องอีเติงอายุ 23 ปีภูมิลำเนา ตำบลน้ำทรงอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์โดยกล่าวหาว่ามีอาวุธปืนไว้ในการครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตจำหน่ายอาวุธปืนสำหรับการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาต พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุสมควรตรวจยึดของกลางจำนวน3รายการ อาวุธปืนไทยประดิษฐ์2กระบอกซุกซ่อนไว้ในกล่องขนมปี๊บพร้อมส่ง กล่องขนมปี๊บจำนวน2กล่องภายในบรรจุขนมเต็มกล่องพร้อมซุกซ่อนอาวุธปืน รถยนต์กระบะโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้จำนวน1คันคนร้ายใช้ขับมาส่งปืนจับกุมในที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งใกล้หมู่บ้านน้องอีเติ่งตำบลน้ำทรงอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ พฤติการกล่าวคือสืบนครบาลเจาะไข่แดงเจอต้นตอที่แท้จริงของปืนเถื่อนเกลื่อนเมืองทำทั้งหมู่บ้านส่งออกทั่วประเทศประหนึ่งสินค้าโอท็อปจนบานปลายเป็นปัญหาระดับชาติปืนหาง่ายกลายเป็น วลีติดปากชาวบ้านหลังมีเหตุที่คนร้ายใช้อาวุธปืนก่อเหตุอุกฉกรรจ์เป็นจำนวนมากจนทำให้สังคมต่างตั้งคำถามว่าการหาซื้อปืนเถื่อนนั้นมันง่ายหรืออย่างไร เรื่องนี้พลตำรวจตรีธีรเดช ธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้ส่งพันตำรวจเอกจักราวุธคล้ายนิลผู้กำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษกองบังคับการสืบสวนสอบสวนบชน.นำชุดสารวัตรพงษ์และสารวัตรแจ๊ะแกะรอยไล่ล่าพ่อค้าปืนเถื่อนมาเป็นระยะเวลาหนึ่งกระทั่งสามารถได้จับกุมสมควรพันกระบอกพ่อค้าปืนเถื่อนตัวใหญ่ในวงการได้ที่จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งหลังจากนั้นได้มีการแกะรอยจนพบว่าบรรดาปืนเถื่อนที่ระบาดมีต้นตอมาจากหมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ พันตำรวจเอกจักราวุธจึงได้นำกำลังชุดสืบนครบาลลงพื้นที่สืบสวนจนได้เบาะแสจากคนในพื้นที่ว่าหมู่บ้านดังกล่าวขึ้นชื่อทางลับว่าเป็นแหล่งผลิตปืนเถื่อนมานานแต่การจะเข้าไปสืบสวนนั้นทำได้ยาก เหตุจากหมู่บ้านดังกล่าวเป็นหมู่บ้านปิด มีระบบสายข่าวคอยแจ้งเมื่อมีคนแปลกหน้าเข้าไปในพื้นที่ หมู่บ้านทำให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่สืบสวนอย่างยากลำบากกระทั่งได้สืบทราบเบาะแสว่าจะมีวัยรุ่นชายไว้เคราคอยลำเลียงปืนเถื่อนที่ผลิตจากในหมู่บ้านออกมาส่งให้กับลูกค้านอกตัวหมู่บ้าน ชุดสืบสวนโรยตัวเฝ้าสังเกตการตามป่าละเมาะข้างทางน้ำไม่อาบกว่า2 วันจนกระทั่งวันที่ 5 มกราคม 2568 พบชายต้องสงสัยเดินออกจากบ้านก่อนขับรถกระบะออกจากหมู่บ้านชุดสืบสวนไล่ล่าติดตามจนกระทั่งพบว่าชายต้องสงสัยขับรถส่งพัสดุวิเคราะห์ว่าเป็นอาวุธปืนเถื่อนจึงนำกำลังปิดล้อมก่อนเข้าชาร์จรวบตัวทันทีจากการตรวจสอบคือนายณภัสกรหรือโอ๊ตน้องอีเติร์โดยตอนแรกผู้ต้องหาอ้างน้ำขุ่นว่าตนมาส่งขนมแต่เมื่อเจ้าหน้าที่เปิดกล่องขนมปี๊บที่คนร้ายนำมาส่งพบอาวุธปืนไทยประดิษฐ์2 กระบอกซุกซ่อนอยู่ในกระป๋องปี๊บปะปนอยู่กับขนมในปี๊บ จึงยอมรับสารภาพสิ้นพร้อมให้เบาะแส ที่ทำให้ชุดสืบสวนต้องอึ้งนายณภัสกรให้การว่าไม่เพียงแต่ตน แต่ทั้งหมู่บ้านน้องอีเติงก็ทำปืนเถื่อนขายกันเกือบทั้งหมู่บ้านบางคนเลิกทำไปแต่เมื่อรายได้ไม่พอก็กลับมาทำใหม่วนไปแบบนี้ส่วนจะทำมาตั้งแต่สมัยไหนไม่ทราบ แต่เมื่อตนจำความได้หมู่บ้านตนก็เป็นเช่นนี้แล้ว โดยสมัยก่อนยังไม่มีระบบขนส่งลูกค้าจะมารับแบบชนมือบริเวณถนนนอกหมู่บ้าน แต่ปัจจุบันก็ใช้การส่งผ่านระบบขนส่งพัสดุ โดยที่หมู่บ้านลักลอบทำได้มาเป็นเวลานานเพราะรู้ระบบโดยจะคอยดูข่าว เมื่อใดตำรวจระดับสูงมีการสั่งระดมกวาดล้างปืนเถื่อนก็จะหยุดขายในห้วงเวลานั้น เวลามีคนแปลกหน้าเข้ามาก็จะมีคนคอยแจ้งเตือน ก็จะหลบเอาของกลางไปซ่อน เจ้าหน้าที่ก็จะเข้ามาตรวจไม่พบอะไร หลังจับกุมขยายผลได้นำตัวพร้อมของกลางนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.พยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ดำเนินคดีต่อไป
เฮ้ยมันเปิดประตูแล้วไปเลย มันลงแล้วมันลงแล้ว
เร็วเร็ว
อยู่ในรถ
หนมอะไรเนี่ย
หนมอะไรอ่ะ หนมอะไร ไม่หนมอะไร
หนม
เอาไปดิ
นี่
ไหนเทออกมา
ดูขนมเนี่ย
ถ่ายใกล้ๆถ่ายใกล้ๆหน่อย
ไปใกล้ๆไป
ไป
ขนมไหม ขนมไหม พูดโกหกเหรอโกหกตำรวจเหรอ
นี่อะไร
อ่ะลุกตอนนี้นะ ตอนนี้ต้องโดนจับกุมนะข้อหา มีอาวุธปืน ไว้ในครอบครองนะโดยผิดกฎหมายและ จำหน่ายอาวุธปืน นะแล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาตนะ คือตั้งแต่จำความได้หมู่บ้านเราก็ทำแบบเนี้ยมาตั้งนานแล้วถูกต้องไหม
ก็คนก็เลิกบ้างบางคนก็กลับมาทำสู่วนไป
ปืนของใครเนี่ย
อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกัน
ฮะ
ไม่ทราบ
อ้าวแล้วอยู่กับเราได้ไงปืนกระบอกนี้อยู่กับเราได้ไง
ผมรับเข้ามาต่อไหมพี่
รับอะไรรับจากไหน
รับเนี่ยครับขนมไปเนี่ย
รับขนมมา ไม่รู้เหรอว่าในกระป๋องมีปืน
รู้อยู่ครับ
เรารู้ไหมเนี่ยปืนเนี่ยคนที่เขาซื้อไปเนี่ยเขาซื้อไปทำอะไรรู้ไหมเขาคงไม่ซื้อไปเก็บมั้ง เขาซื้อไปทำอะไรรู้หรือเปล่าอยากรู้ ไปยิงเนี่ย รู้ว่าปืนเนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของอาชญากรรมเลยนะใช่ไหม ซึ่งมันบาปสิ่งพวกนี้มันไม่ดีเอ็งได้ปี๊บละ600เนี่ยกระบอกละ600เนี่ยแต่ความเสียหายมันเกิดขึ้นเท่าไหร่รู้หรือเปล่า นะแล้วมันไม่ใช่ยิงแค่คนคนเดียว เลิกนะ
ครับเลิก
ไม่เลิกตำรวจตามจับนะ
ครับ
พลตำรวจตรีธีรเดช ธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวว่าเรามีการสืบสวนจับกุมขยายผลกลุ่มผู้ค้าปืนเถื่อนมาหลายรายกระทั่งคืนใกล้ต้นตอมาจนถึงการจับกุมคนร้ายในครั้งนี้ถือเป็นการค้นพบต้นตอปืนเถื่อนที่สำคัญมาก เรียกได้ว่าเป็นตัวสำคัญของแหล่งผลิตปืนเถื่อนต้นตอสำคัญที่ทำให้ปืนเถื่อนเกลื่อนประเทศก็ว่าได้โดยพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้พลตำรวจเอกชลอชูวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทสยามบุญสมผู้บัญชาการตำรวจนครบาลใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดเราจะมีการขยายผลจับกุมให้ถึงที่สุดและขอฝากเตือนผู้ซื้อ ขายปืนออนไลน์มีความผิดทั้งผู้ขายผู้ซื้ออาวุธปืนออนไลน์มีความผิดซื้อมีใช้สั่งหรือนำเข้าอาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนโดยไม่ได้รับอนุญาตมีโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ถึง 10 ปีและปรับตั้งแต่ 2,000 บาทถึง 20,000 บาทส่วนผู้ขายมีความผิดทำประกอบมีหรือจำหน่ายอาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนสำหรับการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาตมีโทษจำคุกตั้งแต่ 2 ปีถึง 20 ปีและปรับตั้งแต่ 4,000 บาทถึง 40,000 บาท ภูวนัทแสงงาม PP News Thailand รายงาน สวัสดีครับขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ 102 ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตรอยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ CP ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบหน้ากว้างติดถนนคอนกรีต 500 เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออกเข้าได้หลายทางเหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ 1,300,000 บาทถ้วนสนใจติดต่อ โทร 098-389-4577 หรือ LINE ID ต้น 0648370198
อิฐตัวนี้เป็นอิฐที่มีความแกร่งเพราะเผาด้วยเตามงและเผาด้วยฟืน ดังนั้นจะเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้า เพราะว่าประโยชน์ที่สำคัญยิ่งก็คือเรื่องของ ไม่เปราะนะไม่เปราะแล้วก็ไม่เปื่อย ไม่เปลืองนะฮะซึ่งมีกระบวนการผลิตที่มีขนาดที่สมดุลเสถียรเหมาะสม เรามีขนาดหนา8 เซนก็จะฉาบด้วยปูนนะครับข้างละ1 เซนซึ่งประหยัดปูนประหยัดแรงประหยัดเวลา เวลาเราหยิบอิฐมาใช้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเลือกด้านใดด้านหนึ่งเราหยิบมาก็ก่อได้เลย ทุกด้านเท่ากันนะครับ ถ้าตัดครึ่งหนึ่งก็สามารถวางขวางได้เลย นี่คืออิฐ แดงมังกรซึ่ง เป็นที่ขายอิฐรุ่นนี้นะครับ ซึ่งนำเข้าซึ่งโรงงานเราตอนนี้ผลิตส่ง3ประเทศด้วยกัน ส่งเวียดนามส่งกัมพูชา แล้วก็ส่งไทยนะครับบริษัทอิฐแดง2009เป็นบริษัทเดียวที่ ส่ง อิฐรุ่นนี้ เพื่อให้ลูกค้าได้ใช้กันทั่วประเทศนะครับตอนนี้เราส่งไปหลายล้านก้อนแล้วนะครับนะก็มีโครงการสำคัญสำคัญที่จะใช้อิฐบ้างติดต่อได้ครับที่เบอร์โทร 0869992009 ครับติดต่อได้ตรงกับคุณชอบสายยศเลยก็ได้ครับขอบคุณมากครับ